รอยพระบาทหินทราย500
ทำเป็นกลุ่มใหม่
กว่าปีครับ
ครับครับครับ
ขุดมาเจอ
มีรอยพระบาทนี่เราขุดเจอแถวนี้เลย
ของวัดนี่เลยของเลยครับ
หินทรายเนาะ
ตายครับตายครับไปพุ่นกันตรงเชื่อม
นี่บริเวณวัดลีนะครับ ตรงนู้นเป็นพระธาตุใหญ่
วัดไปกลางไปลี
ทาง พี่ก็บอกว่าไปกาดไปลีเนี่ย มันลีเนี่ยหมายถึงตลาดหรือกาดนะครับในศัพท์คำเก่าแก่
เจ้าสี่หมื่นเจ้าผู้สร้าง วัด เจ้าสี่หมื่นเมืองพะเยา เจ้าสี่หมื่นพะเยาเป็นที่ตำแหน่งหรือนามอาณาจักรของเจ้าผู้ครองเมืองพะเยาโดยเฉพาะ
เจ้า 40,000 พะเยา บรรดายาสั่ง
ซึ่งได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากกษัตริย์แห่งอาณาจักรเชียงใหม่
แผ่นทรายนี่ เอาใหม่หรือของเก่าแปะ
นี่ของใหม่ฮะ
ของใหม่
อ๋อ
นะ นั่นแหละเจ้าสี่หมื่นเป็นหินทรายนะ
เจ้า 40,000 พะเยา
ไม่ใช่ปั้นนะ หินทราย
อันนั้นคือของเก่าเลย
ครับ
แต่ว่าแผ่นศิลานี่เป็นของใหม่
เสื้อวัดคืออะไรครับ
ที่รับปกปักรักษาที่นี่
อ๋อเสื้อวัด
เสี้ยวัดเขาเรียกว่าไส้เสี้ยวัด
อืม
แต่กำเหนือว่าปู่เซี่ยววัด
ขาว
มันเป็นของเก่าเนาะ
ฮะ
ปู่เซี่ยววัด
แล้วคือเราเอาไปรักษาไม่เป็น
เสื้อวัดนะครับ
คนที่รักษาวัดนี่นะ
แล้วเขาบอกเอาไว้นี่ก่อน
อ๋อ
คือยังไง ยังไงก็ได้
ตามภาคเหนือว่า
คล้ายๆของพม่าก็จะมีนัดหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
ให้เอา
ครับครับครับ
มีเทพรักษาวัด
เรียก
รู้ว่า
นี่ศาลา
ครับ
ศาลปู่เสื้อวัดที่
นี่ศาลา
วัดหลีครับผม
แล้วขายเอาดอกด้วยนะ งามดีนะดอกไม้นะ
ดอกไหนครับ
นั่น
อ๋อ โอ้โหดอกสวย ก็พิพิธภัณฑ์เวียงพะเยาครับ
พวกนี้นะ กลางคืนนี้ใครจะเข้ามาไม่ได้
วัดหลี
ถ้าหลวงพ่ออยู่นะมีหนึ่งโซนข้างบนโซนข้างล่าง
วัดอยู่ตรงไหนครับเนี่ยในแผนที่นี้
วัดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ
อันนี้ถามโมกเทศครับ
ตรงนี้นะ
ตรงไหนอ๋อนี่วัดลี
เรียกกู
ครับผม
แล้วไหนแนวคูเมืองครับ
นี่คุณมันก็อยู่ตรงบริเวณนี้นี่ก็โรงเรียนคอครับผมนะโรงเรียนพิทยาคม
อ๋อคูเมืองยาวอย่างนี้เลย
ตรง ครับ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเรียบน้ำมาอยู่แถวนี้
รูปน้ำอันนี้จะเป็นรูปน้ำอิงครับผมนะไหล
อ๋อน้ำอิงไหลเข้ามา
ครับผม
อ๋อนี่คือน้ำอิง
นี่น้ำกวานเขา
นี่กวานอ๋อนี่
นี่โลกติกรามอยู่นี่
เขาจมน้ำไปแล้ว
ไม่จมเขาพื้นขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
เขากู้ขึ้นมาแล้ว
อ๋อแต่เดิมอยู่ในน้ำนะครับ นี่คือตัวเมือง
มันก็จะเหลือสองวัดนะที่
เอาแล้วประตูนี่อันนี้คือเวียงใหม่ป่ะ
ครับผมเวียงใหม่ครับ
อันนี้คือเวียงใหม่ใช่ไหมมีคูอย่างนี้
เวียงใหม่ เป็นสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม
อ๋อนี่ครับเป็นคูอย่างนี้ครับเมืองพะเยา ประตูท่าช้างประตูท่านาง นี่พะเยาก็เป็นสองอย่างนี้คู่กันอันนี้เมืองเก่าเป็นรุ่นเต้า
อันนี้เมืองเก่า
นะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดลีนะครับ นะเมื่อกี้มองเข้าไปคูเมืองก็คือด้านนี้นะ แล้วก็นี่น้ำอิงนะ
ครับผมเนี่ย
อิง ครับเมืองพะเยาครับ โอ้น่าสนใจมากครับ อันนี้ก็คือถนนเส้นใหม่ที่ตัดยาวผ่านนะถนนพหลโยธินมันหมายเลขหนึ่งนะฮะ ตรงรอยระหว่างสองเมืองนี้พอดีนะครับ เวียนในพิพิธภัณฑ์ครับ เครื่องถ้วยเวียงกาหลง
ท่านจะได้มานะ
อันนี้ก็จะมีคนเดินอธิบาย
ลบที่ห้องน้ำ
ก็จะมี
อ๋อแต่ว่าจะมีข้อมูลติดอยู่ที่ตัววัตถุอยู่แล้วเนาะ
ไกด์ ที่ ครับ
นะครับก็ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆของ พิพิธภัณฑ์นะครับ การขึ้นโครงก่อนจะสร้างภาพแบบไหนแบบนี้
ขึ้นโครงขึ้น แบบนี้ เราต้องเจาะแบบนี้ก่อน
อ๋อโครงพระพุทธรูปเขาเรียกโกลนนะฮะ
นั่น โครงโกลนพระพุทธรูปหินทราย
อ๋อขึ้นรูป
โคลนคือว่าโครง
อ๋อคือจะมาแกะอีกที อ๋อผมเพิ่งทราบครับนี่เป็นลักษณะการ
อันนี้หลวงพ่อ
รูปทรงก่อนที่จะขึ้นแต่ยังไม่ได้แกะให้เสร็จครับ
อันนี้หลวงพ่อท่านไปเก็บตอนที่น้ำกว้านแห้งเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อนี่แหละครับ
ครับนี่ของในกว้านทั้งหมดเลยเนี่ย
ของในความที่จมน้ำแถวไหนครับ
แถวหน้าพ่อขุนแถวอันเนี้ย
อ๋อแถววัดติโลกนะครับ
คือตอนที่ น้ำมันแห้งไง
อืม
แห้ง วิกฤตที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ท่านก็ไปเดินอยู่เฉยๆปรากฏว่าเจอพวกนี้
อ๋อ
เห็นไหม ของในกว้านนะเนี่ยท่านก็เก็บมาเงี้ย
นี่ครับ ตรงแถวปากอิงเนี่ย
ใช่ใช่
ที่น้ำอิงลงกวานใช่ไหม
ครับ
นี่ครับเพิ่งเจอ
ก็สันนิษฐานว่าในกว้านเนี่ยก็คงจะมีวัดเป็นที่สมัยก่อนคงจะเป็นที่อยู่ของชาวบ้าน
วัดติโลกครับอันนี้พวกข้าวของเครื่องใช้โบราณ
ก็มี ครับ นี่ของคนพะเยาโดยตรง
ครับ ผมเพิ่งเจอเมษา59
ครับ
ใช่ไหมครับตอนที่แล้งจัด
59เนี่ยเมษาพฤษภาต้นมันแห้งแล้งอ่ะ
นี่ครับเพิ่งเจอเลย
ไปเก็บมาที่กว้านเนี่ย ศิลาจารึกอันนี้ของหลวงพ่อเนี่ยมัน คงจะเป็นประวัติของอันนี้
เจ้าหมื่นลอมงคลอักษรฝักขามจุลศักราช6862ปีวอกเจ้าอาวาสวัดลี พบที่เมืองลออำเภอจุนจังหวัดพะเยา
เนี่ยของเมืองล้อ
ก็เป็นประวัติ
เจ้าหมื่นลอมงคลมหาเถ
นี่ยัง
ประธานสร้างประดิษฐานพระสรีรธาตุและพุทธรูปนะครับ
นะ
อ๋อมีดวงกำกับด้วยนะฮะ จารึก
คงจะเป็นดวงเมืองเวียงรอเนาะ
วันนี้จารึกนะครับเมือง
อันนี้ค่ะ เนี่ยแปล
ศักราชได้862ในปีกฎสันเดือน8เพ็ง
แต่ปิง
วันหนึ่งเสาไทย จารึก
อันนี้ท่านถ้วยของ ในหลวงรัชกาลที่5
นี้มีอีกจารึกนะครับ จารึกเจ้าหัวแสน ชาญกัลยา
นั้นถ้วยสำหรับ
นี่ของรัชกาลที่5ลูกหลานท่านมาอยู่ที่นี่
อ๋อนี่เป็นจารึกค่อนข้างจะใหม่เหมือนกันนะครับ2047
เอามามอบให้ โอ้ใส่ตู้
ตัว พม่า
ใส่ตู้เลย
ตัวพม่า
เงินทุกบาท
เหมือนกับพิมพ์ลายใช่ไหมครับ
พิมพ์ไว้
ครับครับครับท่านทำเองเลย
เป็นที่ระลึกไว้
อ๋อตอนมาบูรณะวัดลี
ครับครับ
บูรณะ
อ๋อวัดลีนี่ก็ครูบาศรีวิชัยมาบูรณะ
มาบูรณะครับ
ท่านทำไว้
ที่หน้าโบสถ์ก็ต้องมีเสือใช่ไหมมีใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อนี่เป็น ลายมือ
อันนี้พระ
นะครับและลายเท้าของครูบาศรี
อันนี้จะ
อันนี้เก่าที่สุดเลย
วิชัย
ทางนักศาสนานะ
ที่ทำเอง
ตาลปัตรนี่ทำด้วยใบลาน
พระ
เก่าที่สุด
ธรรมบทเนี่ยนะ
อยู่ที่วัดลีนะครับตำบลเวียง
พระเวสสันดรอันนี้
และนี่ก็คือตาลปัตรของ
ไปท่องมาแล้วนะครับ
ครูบาศรีวิชัยนะเคยมาบูรณะวัดเมื่อ
เก่าที่สุดเลย
2464ครับผม มีตาลปัตร
ตาเขามาถวาย บางทีเขาเผาท่านขอมาเก็บไว้ ท่านบวชตั้งแต่อายุ13 ปีเดี๋ยวนี้เกือบ80
ครับ
ปีแล้ว ท่านเก็บไว้
ไม่เคยเห็นมาก่อนครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับ
พิพิธภัณฑ์ต่างๆนี่ก็ไปแสดง
อยู่ที่วัดลีครับ
แสน
คือยังไงครับ
ที่ว่าดังที่สุดของพิพิธภัณฑ์
ที่เนี่ยคือพระยอด
คือไงพระยิ้มอ่ะ
พระยิ้ม
อ๋อนี่องค์ท่านยิ้มนะครับ
แล้วลองเดินเดินไปไกลๆเขาจะชำเลียงคล้ายๆจะเขาจะชำเลียงดูเราด้วย
อ๋อ เหมือนตาหันได้นะครับ
มองมาตามเราเลยเห็นไหม
เป็นการใช้ศิลปะ
ท่านจะยิ้มตลอด
นะครับ เป็นหินทรายนะครับ
เป็นหินทรายเมื่อก่อนนี่ขโมยเคยขโมยไปละครั้งหนึ่ง
เหรอ
แต่เอาไปไม่ได้
อ๋อ
ต้องกลับมาที่เก่าอีก
เอาไปไม่ได้เอาไปวางไว้ที่
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาวางไว้ตรงนั้น
นี่เจอที่วัดเลยป่ะครับ
เจอที่วัดเลย ที่วัด
เป็นพระหินทรายนะครับพระหินทราย
สีชมพู
ปางมารวิชัยมีร่องรอยบูรณะนะครับตามแขน แล้วก็
แต่ในนี้ที่เก่าแก่ที่สุดคือของหลวงพ่อ
ไทยรัฐเนี่ยนางงาม
เสียงสวยมากเลย
หินทรายนะครับโอ้มีหินทรายเยอะเหรอครับที่นี่
หินทรายทั้งนั้นเลย แต่ส่วนมากนี่พระเป็นไม้แกะก็สมัยพม่า
นี่ครับเสียงพระรูปหินทรายช่างพะเยาเนี่ยจะเป็น หน้ายิ้มนะครับ
หน้ายิ้มหมดเลย
พระเนี่ยพระสาวก
อันนี้ก็สมัยสุโขทัย
อืม
บางวันก็สีชมพูจะออกจัดบางวันก็ไม่ค่อยจัด เนี่ยพระสีชมพู
หินทรายอ๋อพระสีชมพู
พระสีชมพู เพื่อดังที่ออกไป ที่พวกฝรั่งเข้าไปทำเพชรทำอะไร
ไม่มีรัศมีอะครับของท่าน
มีแบบนี้ไม่มีแบบนี้เป็น
ไม่ที่มีตรงบนยอดเนี่ย
ไม่มียอดไม่มียอดเพราะตรงนี้จะทำเป็นปางสมาธิ
อืม อ๋อครับ
เขาบอกคนสร้างจะเป็นช่างที่ว่าอารมณ์ดี
อืม อืม
แบบจะยิ้มไปด้วยทำไปด้วย
ครับ
แต่ พระที่นี่ จะมีแต่ยิ้มทั้งนั้นเลยแต่ละเสียงนี่
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าคนที่ทำนี่เป็นคนที่สมาธิดีมาก
อืม อืม
อันนี้ก็
มีดดาบโบราณนะครับอันนี้เป็นดาบโบราณ
โบราณ แล้วเห็นดาบหลวงพ่อเดินหรือยัง
นะฮะ ยังครับอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ดู นะ
เฝ้าหรือว่าผองเฝ้า
เผาเผา
ฮะ
เผา
เผ่าใช่ไหม
เผาเผาหมายความว่าดินปืน
เผ่านี้ภาษาเหนือแปลว่าอะไรนะ
ดินปืน
ดินปืนนะ
ดินปืน
อ๋อเรียกว่าเผ่า
เผาคือหมายความว่าทำไว้ ใส่เข้าไปในปืนแก๊ปใส่ในปืนแก๊ปแล้วก็
อ๋อ เผ่าแปลว่าดินปืน
มีแก๊ปเล็กๆ
อันนี้ก็ใส่ในงาใช่ไหมงาหรือว่าเขาสัตว์เอ้ยเขาสัตว์นะฮะ
ไว้ใช้ยิง นะ เขาสัตว์
เอาดินปืนใส่ตรงนี้ ก็ยัดดินปืนนะครับปืนแก๊ปเผา
เผา
อันนี้ใส่เผา
เผานี่ไม่ใช่ว่าภาษากลาง
เขาเรียกเผาใช่ไหม
เผา
เผาดินปืนนั่นแหละเขาว่าเผา
อ๋อดินปืน
แต่ภาษากลางว่าเผ่านี่เผ่าคือ
อ๋อ
ชุมชนเป็นเผ่า
อ๋ออันนี้คือเผาภาษาเหนือแปลว่าดินปืนเนาะ
เผ่ามงเผ่าเย้า คน ภาษาเหนือว่าเผ่าเผ่ามันความว่าดินปืน
อืม จำนะเหมือนหมากรุกจีนเนี่ยตัวปืนนี่ก็จะเรียกเผาหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวมันดูอีกที น่าสนใจครับนี่คือเผาแล้วก็ดินปืนที่
เผ่านี่ เผ่าม่งเผ่าอีก็เผ่าเรื่องแต่ที่ภาษาเหนือเขาว่าเผ่าเผ่าใส่ปืน
ใช้สำหรับ เออเผา ใส่ปืนนะครับ
เผ่าใส่ปืน